บักฮุ่ง ตำบักหุงพี่น้องป้องปาย สารพัดตำ ตำใส่บักกอก ขอโทษขออภัยผู้ใดเห็นคลิปกลางค่ำกลางคืนกลางตอนดึก และกะนี่ที่เด็ด เราไปซื้อกุ้ง เอาหัวมันกลับมา มาขั่วพี่น้อง กินกับตำบักหุงแซ่บแซ่บ บ่ต้องใส่หยังหลายเลย ใส่น้ำตาล แล้วก็รสอะไรนะ รสนัว เออ เท่านั้นพี่น้อง เท่านั้นเลย รสนัว เอาแต่หัวมันลงไป บ่ต้องเอาน้ำมันออก ซื่นมื่นมื้อนี้ เบียร์ก็บ่ได้แช่พี่น้อง มีเวลา กินไปจั่งซี้ละ ใส่น้ำแข็งเอา พี่ เฮ้ย ฟังเสียงพี่น้องเอ้ย เสียงความสุข เสียงสวรรค์ กินน้ำรองคอเอา เวลากินข้าวมันสิได้แซ่บ โอ้ กินตำบักหุ่งกับผักเหม็น นี่ ผักขาบ้านข่อย ไทยภาคกลางเขาเรียกอะไร
ชะอม
เออ ไทยอีสานเขาเอิ้น
ผักขา
ผักขาหรือผักเหม็น พี่น้อง
เพราะมันมีเหมือนขาเหรอ
นี่
ไม่บาดปากเหรอ
อ่อน อ่อนมาก
นี่จะเที่ยงคืนนะ กินส้มตำตอนดึก
รอหนาไม่มายังมาหน่อย ผักดองนี่เราก็ต้องต้มก่อนนะ มันเปรี้ยวมากเกินไปมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพตูด มือคือมาสั่นแต่ ตอนปลาแดก หอยแครง กุ้ง หัวกุ้ง หัวกุ้งขั่ว นัวขนาดพี่น้อง ข้าวเตรียม ผู้ลางคนเพิ่นกินเนี่ย เพิ่นบ่ออกเนี่ย เปลือกอ่ะ
กรอบๆ
กินอ่างจะค้ำก่อน
หลายคำแล้ว
อีกจะค้ำ อีกจะค้ำ เพื่อที่กลืนน้ำลายน้ำ ผักเหม็น กินกับตำบักหุ่งนี่สุดยอด ลางคนก็บ่มักเด้ เพราะว่ามันฉุน มันฉุนเกินไป แต่สำหรับลุง ลุงชอบนะ มักกินพี่น้อง หอยแครง น้ำแข็งกับก้อนใหญ่ที่เขาดังพี่น้องออกไปก่อน โอ้ยหวานลงคอจ่อยๆ ไปพี่น้อง